น้ำมันตับปลามีประโยชน์อย่างไรทำไมยุคหนึ่งอังกฤษส่งเสริมให้เด็กกินเป็นประจำเราในเมืองไทยก็มีการคล้ายๆกับพูดกันเยอะว่าควรกินนะฮะเป็นอะไรที่ดีผมก็ไม่แน่ใจว่ามันดีหรือไม่ดีแต่ว่าก็เคยมีผู้ใหญ่บอกเหมือนกันตอนที่ผมเด็กๆว่าให้กินน้ำมันตับปลา ยารักษาโรคหลายชนิดจากศตวรรษที่ 18 และ 19 ไม่ถูกใช้อีกต่อไปแล้วเช่นทุกวันนี้เราไม่ได้ให้ฝิ่นกับทารกที่ร้องไห้อีกต่อไปและน้ำเชื่อมมะเดื่อและน้ำมันละหุ่งก็ไม่ถือว่าเป็นยารักษาสารพัดโรคอีกแล้วแม้จะช่วยแก้ปัญหาท้องผูกได้ดีแต่บางครั้งก็อาจจะดีเกินไปวงเล็บ อันนี้เขาก็ยอมรับคุณจำได้ไหมว่าครั้งสุดท้ายที่คุณแวะร้านขายยาเพื่อซื้อน้ำมันกำมะถันหรือน้ำเชื่อมใส่น้ำตาลคือเมื่อไหร่อย่างไรก็ตามน้ำมันตับปลาเป็นหนึ่งในยาสมัยโบราณไม่กี่ชนิดที่ได้รับการพิสูจน์ว่ายังมีประโยชน์จริงๆน้ำมันตับปลามีกระบวนการผลิตโดยการให้ความร้อนกับตับของปลาคอสจริงๆปลาคอสเนี่ยนะฮะเอามาชุบแป้งซึ่งผสมโดยทั้งโกกิแป้งธรรมดาแล้วก็อันนี้ผมเสริมนะฮะโซดาหรือเบียร์ก็ได้แล้วก็ทอดแบบ fish and chip แบบอังกฤษเนี่ยอร่อยดีนะฮะแต่ว่าถ้าคุณจะกินตับของปลาคอสก็เชิญนะฮะผมชอบกิน fish and chip แล้วก็มีการเก็บน้ำมันที่ไหลออกมาซึ่งน้ำมันนี้อุดมไปด้วยวิตามินดีและวิตามิน A ก่อนที่จะมีการค้นพบวิตามินซึ่งต้องใช้เวลาอีกหลายปีต่อมาผู้คนสังเกตว่าเด็กที่ได้รับน้ำมันตับปลาจะไม่เป็นโรคกระดูกอ่อนซึ่งเป็นโรคเกี่ยวกับกระดูกที่พบในวัยเด็กชื่อของโรคนี้ยังเป็นที่มาของคำว่า rickety ซึ่งหมายถึงอ่อนแอหรือเปราะและโรคนี้อาจจะทำให้เกิดอาการชักและหัวใจวายได้เพราะฉะนั้นเขาเลยให้เด็กกินน้ำมันตับปลากัน เมื่อก่อนผมก็กินนะฮะเม็ดเหลืองๆนะฮะก็โอเคฮะตกลงมันมีงานวิจัยที่บอกว่าไม่ควรกินป่ะถ้าไม่มีงานวิจัยซึ่งบอกว่าไม่ควรกินผมจะเลิกอ่านเพราะว่ามันไม่ได้ข้อมูลอะไรใหม่ ภาวะวิตามินดีต่ำเกือบจะเป็นเรื่องปกติในประชากรเอเชียใต้ในสหราชอาณาจักรที่น่ากังวลคือโรคกระดูกอ่อนหรือ rickets อาจจะกลับมาอีกครั้งการเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลด้วยโรคกระดูกอ่อนในสหราชอาณาจักรมีน้อยมากในช่วงทศวรรษ 1960 1970 และลดลงเรื่อยๆในทศวรรษต่อมาในปี 1991 มีผู้ป่วยโรคกระดูกอ่อนเพียง 0.34 รายต่อประชากร 100,000 คนที่อายุต่ำกว่า 15 ปีอ๋อเขากลัวโรคกระดูกอ่อนจะกลับมาปัจจัยเบื้องหลังการเพิ่มขึ้นของโรคกระดูกอ่อนในสหราชอาณาจักรอาจจะมีหลายประการแต่สิ่งนี้ชี้ให้เห็นว่าน้ำมันตับปลา1ช้อนอาจจะได้กลับมาเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตอีกครั้ง งั้นผมพาดหัวกันแล้วกันว่าน้ำมันตับปลายังควรกินต่อเหมือนกับที่บอกให้กินตอนเด็กๆเพราะตอนเด็กๆเรากินน้ำมันตับปลาแต่ว่าไม่ได้กินเป็นช้อนกินเป็นเม็ด เป็นเม็ดแบบที่ถ้าบีบมันก็แตกอะ หรือมันก็เกือบแตกไม่รู้สิแต่ว่ามันไม่ได้มีไว้เคี้ยวอะเพราะมันไม่ได้อร่อยอะก็กินเข้าไป 2-3 เม็ด ก็เห่อกินเป็นช่วงซึ่งเขารณรงค์กันให้กินมีการพูดกันเยอะแล้วก็บรรดาบิดามารดาก็ซื้อมาให้เด็กๆกินกันนะฮะในยุคนี้สมัยนี้ก็ยังมีแต่บังเอิญผมก็ไม่ชอบกินวิตามินเพราะว่าผมก็กินอาหารอื่นครบหมู่แล้วก็กินเยอะอยู่แล้วนะฮะผมไปที่ข่าวอื่นดีกว่าข่าวนี้มันสบายๆ happy ไปหน่อยนะฮะ ฮิปโปโคเคนมรดกบาปของพาโบลเอสโกบาราชายาเสพติดแห่งโคลัมเบียโอ้ สัตว์ส่วนใหญ่จึงถูกยักย้ายถ่ายเทไปยังบ้านหลังใหม่จะมีเพียงกลุ่มฮิปโปที่หลบหนีออกจากสวนสัตว์กระจายไปยังแม่น้ำมักดาเลนาและทะเลสาบใกล้เคียงในเมืองเมเดลินมิหนำซ้ำสภาพภูมิประเทศในโคลัมเบียยังเอื้อเฟื้อให้เหล่าฮิปโปต่างถิ่นได้อยู่ดีกินดีในแง่ที่ว่าแม่น้ำส่วนใหญ่ในโคลัมเบียมีน้ำตื้นและไหลช้าทั้งยังแทบไม่เคยประสบภัยแล้งอันเป็นปัญหาใหญ่ที่เหล่าฮิปโปต้องเผชิญในทวีปแอฟริกาเมเดยินจึงเป็นแดนสวรรค์ให้เหล่าฮิปโปโปเตมัสครอบครองและสร้างถิ่นฐานถึงขั้นมีผลสำรวจว่าความสมบูรณ์ของโคลัมเบียทำให้ฮิปโปเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์เร็วกว่าปกติและแค่ในปี 2014 ก็มีผลสำรวจว่าย่านอินติโอกัวย่านหนึ่งของเมืองเมเดยินมีฮิปโปป่าอาศัยอยู่กว่า 40 ตัวคาดว่าจะขยายจำนวนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆหากทางการไม่เข้ามาจัดการยังสร้างความปวดเสียนเวียนเกล้าให้ชาวประมงในพื้นที่ซึ่งถูกฮิปโปโจมตีจนได้รับบาดเจ็บอยู่เนืองๆ2 ทศวรรษหลังเอสโกบาเสียชีวิตจากการถูกยิงขณะที่ตำรวจแห่งชาติโคลัมเบียกับเจ้าหน้าที่จากรัฐบาลกลางสหรัฐไล่ล่าทรัพย์สินของเขารวมทั้งสวนสัตว์ส่วนตัวถูกโอนถ่ายไปเป็นของรัฐบาลโคลัมเบียถ้าว่าค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาที่กับอาหารสัตว์ต่างๆถือว่าเกินงบประมาณที่รัฐมอบให้ทางเทศบาลสุดท้ายจึงเกิดข้อตกลงเพื่อหาทางออกตรงกลางและนั่นก็คือการส่งมอบสัตว์ที่เอสโกบาเลี้ยงไว้ไปยังสวนสัตว์ที่สหรัฐอเมริกาแทนแต่ฮิปโปเนี่ยไม่ได้ส่งไปฮิปโปเนี่ยไปอยู่ในตามธรรมชาติเองด้านนั้นเอสโกบาสร้างสัมพันธ์กับชาวเมืองผ่านระบบอุปถัมภ์ และความใจบุญสุนทานการเปิดสวนสัตว์ส่วนตัวให้ผู้คนเข้าเยี่ยมสัตว์ต่างถิ่นได้ตามอัธยาศัย คุณูประโยชน์ของเอสโกบาคือมีสวนสัตว์ซึ่งให้พลเมืองในพื้นที่เข้าไปเยี่ยมชมเสร็จแล้วหลังจากนั้นบังเอิญพอมีฮิปโปซึ่งเอาเข้ามาเนี่ยฮิปโปมันอยู่ ในพื้นที่โดยธรรมชาติตรงนั้นหลังจากที่ออกมาจากสวนสัตว์ก็อยู่ต่อไปได้แพร่พันธุ์แล้วก็ยิ่งชอบฮิปโปมันชอบโซนนั้นในเมเดยินชาวประมงก็เดือดร้อนนะฮะมันหงุดหงิดง่ายมันไม่ใช่สัตว์เชื่องด้วย ดังนั้นการทิ้งให้คนในพื้นที่อยู่กับฮิปโปพวกนี้เสี่ยงอ๋อแน่นอนฮะแล้วใครจะไปฆ่าฮิปโปล่ะไม่มีใครไปฆ่าฮิปโปหรอกเพราะฮิปโปมันดูน่ารักแล้วคุณกล้าป่ะล่ะแล้วมันก็น่าสงสารด้วยก็เอาถือว่าเป็นบาปกันที่คุณต้องชดใช้แล้วกันหลังจากที่คุณเคยเยี่ยมชมสวนสัตว์ของเจ้าพ่อโคเคนเนี่ยนะฮะอ๋อมันเลยถูกเรียกว่าเป็นฮิปโปโคเคนถูกมองว่าเป็นฮิปโปโคเคนเปเป้ เปเป้นี่ไม่ใช่หมูเด้งนะฮะน่ากลัวกว่าเยอะนะฮะ ดูหน้าดูตามันดิโอ้โหศาสตร์แห่งโงเห้งของผมนี่เปเป้นี่น่ากลัว คนเขียนนี่คือมีรสนิยมที่ไม่ธรรมดานะเนี่ยพิมพ์ชนกพุกสุขฮิปโปโคเคนเรื่องราวเป็นอย่างไรอ่านได้ใน101โอ้ชอบมาก เจอหมูเด้งหมูเด้งตายแน่